อนุทินชาญวีรกูล ทจ มปช มวม รงพ เกิด สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ชื่อเล่น หนู เป็นนักการเมืองชาวไทย เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน และรัฐบาลแพทองธารชินวัตร อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในรัฐบาลทักษิณชินวัตร ประวัติอนุทินเกิดที่กรุงเทพมหานคร มีชื่อเล่นว่าหนู ที่สื่อมวลชนนิยมเรียกกันว่า เสี่ยหนู ต่อมาสื่อมวลชนได้เรียกเป็นหมอหนู ในช่วงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเขาเป็นบุตรคนโตของนายชวรัตน์ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชีวะ และผู้ก่อตั้งบริษัท ซิโนไทยเอนจิเนียริ่ง แอนด์คอนสตรักชั่น จำกัด มหาชน เอส ที อี ซี โอ เอ็น มีน้องชายได้แก่ นายมาสทวินชาญวีรกูล กรรมการบริษัท ซิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่น จำกัด มหาชน เอส ที อี ซี โอ เอ็น น้องสาวหนึ่งคนคือ นางอนินรัตน์นิติสาโรธ กรรมการบริษัท เอส ที Property and Logistics จำกัด อนุทินสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญ และระดับอุดมศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยฮอฟสตรา รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจากคณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มินิ เอ็ม บี เอ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ชีวิตส่วนตัว สมรสครั้งแรกกับสนองนุช นามสกุลเดิมวัฒนวรังกูล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มีบุตรสองคน คือนายพักและเสรณีชาญวีรกูล ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เขาได้หย่ากับสนองนุช และสมรสใหม่กับศศิธร นามสกุลเดิม จันทรสมบูรณ์ รองกรรมการผู้จัดการแรนโชชาญวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับ ปากช่อง ต่อมาในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อนุทินได้หย่ากับศศิธร อีกสามปีต่อมา เขาเปิดตัวสุภานันท์นิรามิต ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นธนนนท์ ซึ่งเป็นคู่รักปัจจุบัน เขามีความชื่นชอบส่วนตัวคือ สะสมพระเครื่อง ในวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาได้รับพระราชทานยศกองอาสารักษาดินแดน เป็นนายกองใหญ่ ให้แก่อนุทิน ในฐานะเป็นผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน จากการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถาบันพระบรมราชชนก ได้มอบปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่อนุทิน บทบาททางการเมือง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เข้าสู่วงการการเมืองโดยการรับตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ประจวบชัยสาสร และดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี เนื่องจากเป็นกรรมการบริหารของพรรคไทยรักไทย ซึ่งถูกยุบในคดียุบพรรคการเมืองพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากพ้นกำหนดการตัดสิทธิ์ทางการเมืองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย ที่ในขณะนั้นมีหัวหน้าพรรคคือชวรัตน์ชาญวีรกูล ผู้เป็นบิดาที่ย้ายมาจากพรรคพลังประชาชน ร่วมกับกลุ่มเพื่อนเนวิน และเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม อนุทินได้รับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคต่อจากบิดา ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไป พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาได้สมัครรับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อ สังกัดพรรคภูมิใจไทย ลำดับที่หนึ่ง แต่การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไป พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาได้รับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อ สังกัดพรรคภูมิใจไทย ลำดับที่หนึ่ง และได้รับการเสนอชื่อให้เป็นบุคคลที่พรรคการเมืองจะเสนอชื่อต่อรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งหลังการเลือกตั้ง อนุทินและพรรคภูมิใจไทยได้เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ และสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อเป็นสมัยที่สอง โดยเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และดำรงตำแหน่งประธานสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขไปโดยปริยาย ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไป พศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม เขาได้รับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อ สังกัดพรรคภูมิใจไทย ลำดับที่หนึ่ง และได้รับการเสนอชื่อให้เป็นบุคคลที่พรรคการเมืองจะเสนอชื่อต่อรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง และหลังการเลือกตั้ง พรรคภูมิใจไทยประกาศไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคแกนนำ หรือพรรคร่วมใดที่มีนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่ก็จะไม่จัดตั้งหรือสนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยเช่นเดียวกัน ต่อมาเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล พรรคภูมิใจไทยจึงเข้าร่วมรัฐบาล จากนั้นเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย จนทำให้ปลายปี ผู้สื่อข่าวสายทำเนียบ ตั้งฉายาให้ว่ารัฐบาลแกงส้มผักรวม สื่อความหมายถึงการฉีกบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ล้มพรรคส้มก้าวไกล ในการเป็นรัฐบาลแล้วมารวมกับภูมิใจไทยตั้งรัฐบาลแทน การดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้สัมภาษณ์เชิงตำหนิบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาโควิด สิบเก้า ซึ่งต่อมาเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงในวันเดียวกัน อีกทั้งยังเคยมีมุมมองส่วนตัวต่อโรคดังกล่าวว่าเป็นเหมือนโรคหวัด ซึ่งต่อมาการระบาดของโควิด สิบเก้า กระจายไปอย่างรวดเร็วทั่วทั้งประเทศ เขาได้ร่วมแถลงข่าวกับคณะแพทย์จนปรากฏภาพการร้องไห้ออกมา และเผยต่อสื่อว่า ขอให้เชื่อมั่นจะไม่ทำให้ผิดหวัง ต่อมาในวาระเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เขาได้กล่าวว่า ผมเป็นคนทำงานวันนี้ สั่งงานวันนี้ ต้องเสร็จเมื่อวาน เพราะงั้นก็ขอให้ทุกคนได้มีความมั่นใจ ทำให้วลีดังกล่าวเป็นกระแสในสื่อสังคมวันต่อมา ในการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลลาดพร้าว เขามอบหมายให้ชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้คัดกรองบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งในส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้ชาดาเคยถูกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช จับตามองในฐานะผู้มีอิทธิพล และเคยถูกเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจตามคำสั่งคสช.ตรวจค้นบ้านของเขาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ อนุทินชาญวีรกูล ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ตระกูลต่างๆ ดังนี้ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นสูงสุด มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มปช ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นสูงสุด มหาวชิระมงกุฎ มวม ปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นที่สอง ทุติยจุลจอมเกล้า ทจ ฝ่ายหน้า ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่สอง ประเภทหนึ่ง สช ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่เจ็ด เหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์ รองพ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้า ชั้นที่สาม วปรสาม